إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่างจากทุกสื่อ และทุกสิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเท้าความ ในคุตบะห์ก่อนที่ผมนั้น ได้นำเสนอในเรื่องของสิทธิของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือว่าเป็นสิทธิที่9ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยู่ในแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เพราะถือว่าเป็นหลัก เป็นเหมือนกับกฎเกณฑ์กฎเหล็ก ที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ใช่แค่เพียงการให้สิทธิต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อย่างเดียว แต่เราจะต้องให้สิทธิแก่บรรดาผู้ที่เป็นมุสลิมหรือว่ามุมินหนึ่งในสิทธินั่นก็คือการที่เราเนี่ย เมื่อเวลาศึกษาในเรื่องของประวัติที่เกี่ยวข้องกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หรือว่าประวัติศาสตร์อิสลามมันก็จะมีเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือน และทิ่มแทงเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ถ้าหากว่าเรานั้น ไม่ได้มีหลักเราก็จะมองในแง่ลบต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีกับบรรดาอะห์ลุลเบตวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะสะกิดให้เรานั้นยึดหลักนี้ให้แน่น เมื่อเวลาเกิดวิกฤตต่างๆมากมาย ให้เรานั้นยึดหลักนี้ เมื่อเวลาเกิดฟิตนะห์ต่างๆให้เรานั้นกลับมาสู่หลักที่บรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยเกิดขึ้นและชาวซาลัฟหรือบรรดานักวิชาการได้ตั้งกฎนี้เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ระมัดระวังตัวของเรา พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในอดีตเนี่ยมันย่อมที่จะต้องมีฟิตนะห์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในยุคของท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานกับท่านอาลีบินอบีตอลิบเหตุการณ์ต่างๆมากมายต่างคนต่างที่จะมีมุมมองที่ต่างกัน เมื่อเวลาขัดแย้งกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมุสลิม เหมือนกับเราท่านนี่แหละเมื่อเวลาเกิดความบาดหมางซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะมุมมองต่างกัน ผลลัพธ์มันก็จะต้องต่างกัน ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเกิดเป็นสงครามต่างๆมากมาย เรามีจุดยืนยังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คืออัสสุกูตอัมมาชะญะรอบัยนะฮุมวะอะดะมุลคอดีฟีฮิ เราจะต้องละทิ้ง และก็เงียบในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ความบาดหมางระหว่างบรรดาสาวกของท่านนบีหรือบรรดาอะห์ลุลเบต และจะต้องไม่ก้าวก่าย ในสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราย้อนไปดูในหนังสือตำราของบรรดาอะห์ลิสุนนะวัลญะมาอะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมากมาย ที่พูดถึงในประเด็นเหล่านี้ ห้ามในการที่จะให้เราเนี่ย ไปก้าวก่ายในประเด็นเหล่านี้ระหว่างเหล่าบรรดาสาวกเหมือนที่เรานั้นได้ยืนยันว่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด หลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่รักษาคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น ในฐานะที่เราเป็นชนยุคหลัง ให้เรานั้น ไม่ก้าวก่ายในประเด็นเหล่านี้ และเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างบรรดาสาวกของท่านนบีบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย มันคืออิจติฮาดมันคือการวินิจฉัย ดังที่เราเคยได้ยินหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีเป็นหะดีษที่ถูกต้องรายงานจากท่านอัมรุบินอาส ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาฮะกะมันฮากิมุฟัจตะฮะดะซุมมะอัศอบฟะละฮูอัจรอน วะอิซาฮะกะมะฟัจตะฮะดะซุมมะอัคตอฟะละฮูอัจรุน เมื่อ ผู้ที่มีอำนาจหรือผู้ตัดสินได้ตัดสินสิ่งหนึ่งสิ่งใด ด้วยกับการวินิจฉัยของเขา แล้วเกิดถูกขึ้นมา คนที่วินิจฉัยในเรื่องประเด็นเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบียืนยันว่าเขาจะได้รับสองผลบุญด้วยกันผลบุญที่หนึ่งนั่นก็คือผลบุญของการอะไรแสวงหาสัจธรรม และผลบุญที่สองนั่นก็คือการได้รับความถูกต้องในการตัดสิน ส่วน ฟะอิซาฮะกะมาฟัจตะฮะดะซุมมะอัคตอฟะละฮูอัจรุน หากบุคคลหนึ่งเนี่ยตัดสินด้วยกับการวินิจฉัยของเขาด้วยกับความรู้ของเขาและเกิดผิดพลาดขึ้นมา เขาก็จะได้รับหนึ่งผลบุญอันเนื่องมาจากการเสียสละ นี่คือหลักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะให้เรานั้นย้อนหลักนี้ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้มองในแง่บวกต่อบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกับบรรดาพี่น้องของเราเช่นเดียวกัน บรรดาปรปักษ์ของเราเช่นเดียวกันบรรดาศัตรูของเราเช่นเดียวกันที่เป็นพี่น้องของเรา ให้มองในแง่บวกให้คิดบวก อย่าได้คิดในแง่ลบเพราะปัญหามันก็จะบานปลาย บวก1ชั้น2ชั้น3ชั้นทุกเรื่องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ประการที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า ทำไมถึงเราไม่สามารถที่จะก้าวก่ายต่อเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีได้ เพราะเนื่องจากว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้เรานั้นเจริญรอยตามแบบอย่างคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าอิซาซุกิรออัศฮาบีฟะอัมซิกุ เมื่อ บุคคลหนึ่งบุคคลใดพาดพิงไปยังสาวกของฉัน พวกท่านทั้งหลายจงเงียบ เพราะเราเนี่ยไม่ได้รู้ในสิ่งที่บรรดาสาวกนั้นเกิดขึ้นเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ให้เราเงียบพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังเตือนบรรดาสาวกของท่านเองเลย ที่เป็นเขาเรียกว่าสาวก รุ่นน้อยๆอายุน้อย ไปก้าวก่ายไปทิ่มแทงต่อบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และกับเราล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับท่านนบีไม่ได้ทันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่เราจะไปก้าวก่ายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมาก ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการที่สอง หากเราไปก้าวก่ายในสิ่งที่เกิดขึ้นประวัติที่มันเคยเกิดขึ้นตั้งแต่ 1,400 กว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราอยู่ในยุคนี้เนี่ยอยากถามว่ามันสมควรหรือไม่ ในการที่เราจะไปก้าวก่ายในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ มันไม่ทำให้เรานั้นมีความรู้ที่เพิ่มพูน หรือว่าทำให้การงานของเรานั้นเพิ่มพูน มีหนำซ้ำบางครั้งอาจจะทำให้เรานั้นไปตำหนิต่อเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งที่เกิดขึ้น มันได้เสร็จสิ้นไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสอบสวนสำหรับบุคคลที่อยู่ในยุคนั้น แต่เราล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เรายึดหลักเมื่อเวลาเราเห็นมุสลิม ไม่ว่าใครจะเล่าอะไรก็แล้วแต่พาดพิงไปยังพี่น้องของเรา ว่าบุคคลเหล่านั้นทำเช่นนั้นทำเช่นนี้ ให้เราคิดในแง่บวกไว้ก่อนพี่น้อง เพื่อที่จะให้เราอะไรเพื่อที่จะให้หัวจิตหัวใจของเรานั้นปลอดภัยต่อความผิดที่มันเกิดขึ้น บางครั้งอาจจะ เราได้ยินข่าว ที่มันเขาเรียกว่า ไม่สามารถที่จะรับได้ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับพี่น้องของเราแต่ถ้าหากว่าเรามองในแง่บวกพี่น้องผู้ที่มีมา เราก็จะปลอดภัยในเหตุการณ์เหล่านั้น ดังนั้น ประการที่สองก็เช่นเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นออกห่าง จากประการ ใดก็แล้วแต่ที่มันไม่เกิดประโยชน์ ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่ามินฮุสนินอิสลามินมัรอีตัรกูฮุมาลายะนี หนึ่งในความสมบูรณ์ที่มุสลิมนั้นจะต้องยึดถือปฏิบัติ นั่นก็คือการละทิ้งสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ อะไรก็ตามที่มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตของเขากับความรู้ของเขากับการงานของเขา ให้เขาละทิ้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นหลักที่ท่านอิหม่ามอันนะวะวีได้บรรจุหะดีษบทนี้ในหนังสือตำราของท่าน ประการที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนันคาดอฟีซาลิกะยะยุรูอิลามาลาตุฮมัดอุกบาฮุ ประการที่สามนั่นก็คือการที่เราไปก้าวก่ายในสิ่งที่เรานั้นไม่ได้ทำหน้าที่ ไปก้าวก่ายในสิ่งที่เรานั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น บั้นปลายของเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นบั้นปลายที่ดีหรือไม่ เพราะหลายต่อหลายครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่เราจะไปก้าวก่ายชุมชนหนึ่งชุมชนใดก็ไม่ได้การที่เราไปก้าวก่ายกิจการงานของบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่เรื่องของเรา เราจะต้องรู้ลิมิตของเราว่าเราเนี่ย หากเราเป็นผู้ปกครองให้เราดูแลคนที่อยู่ภายใต้การดูแล หากเราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมการของมัสยิด เราอย่าได้ไปก้าวก่ายในการตัดสินใจของบรรดาอิหม่ามหรือบรรดาคณะกรรมการต่างๆหรือว่าผู้นำต่างๆที่เรานั้นได้มอบหมาย ให้เรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนที่เราได้ตั้งหลักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีก็เช่นเดียวกันอะไรที่มันเกิดขึ้นในอดีต ให้มันเกิดขึ้น และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นการวินิจฉัยของบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ บางครั้งเขาอาจจะถูกก็ได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บางครั้งเขาอาจจะผิดแต่ได้รับผลบุญด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เรามองในแง่บวกต่อพี่น้องของเรา เพราะถ้าหากว่าเราไม่มองในแง่บวกเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นสื่อต่างๆมากมายผลเสียมันก็จะตามมา มันมีหลักหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิหม่ามอัลมาลิก บินอานัส ถือว่าเป็นผู้รู้ในเมืองมะดีนะห์ท่านได้ตั้งกฎเกณฑ์นั่นก็คือซัดดุลซอรอเอียอะไรก็ตามที่เป็นสื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่ต้องห้ามให้เราระมัดระวัง บางครั้งสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่มันมีผลเสียมากมายการที่เราไปก้าวก่ายวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะ ไปพาดพิงบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่มีผลเสียพี่น้อง ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานในเมืองไทยเราเนี่ยก็จะมีกฎการที่เราไปอะไรไปก้าวก่ายบุคคลหนึ่งบุคคลใดในที่สาธารณะ และเอ่ยชื่อของเขา ยังผิดกฎหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นับภาษาอะไรในหลักการศาสนาเรายิ่งเกรงกลัวมากกว่ากฎหมายที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้น ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้ก็เช่นเดียวกัน การที่เราไปพาดพิงต่อเหล่าคนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดในแง่ที่ลบเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตราย การที่เราไปพาดพิงบรรดาผู้รู้ ที่เขายืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนาในสิ่งที่เสียหายก็เป็นสิ่งที่อันตราย การที่เราไปพาดพิงบรรดาผู้นำอาหรับ ว่าไปเอี่ยวกับบุคคลนั้นบุคคลนี้ทั้งๆที่เขายังละหมาดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บางครั้งการอิจติฮาดของเขาการวินิจฉัยของเขาเป็นสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ก็ได้ ให้เรามองในแง่บวก ไม่ได้คิดลบเหมือนกับบางกลุ่มที่คิดลบและทิ่มแทงต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการที่5ประการที่4อันนะอะฮลัลกะซิบวันนิฟากวันบิดะกอดดัสซูฟีฮาซันบาบอัชชัยกะซีร ประการที่4พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการเนี่ยบอกว่าการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยไปทิ่มแทงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ใช่แนวอยู่ในแนวทางของชาวอะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เป็นบุคคลที่อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมองในแง่ลบต่อบรรดาซอฮาบะห์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะห์ลุลบิดะห์ กลุ่มที่เป็นกลุ่มต่างๆที่พยายามทิ่มแทงต่อเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาคนที่กลับกรอกต้องการที่จะทำให้มุสลิมนั้นแตกแยกกัน ดังนั้น ในประตูนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นประตูที่อันตรายมาก ไม่แปลกใจที่บรรดา สลัฟในยุคหลังเนี่ยเขียนหนังสือตำราของท่านเขียนหนังสือตำรามากมาย ไม่ว่าท่านอิหม่ามอัชชาฟีท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัส ได้ปกป้องเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะความรู้ทั้งหมด ที่ถูกถ่ายทอดมายังเราเนี่ยมันจะต้องผ่านบรรดาสาวกเมื่อเราได้ทิ่มแทงเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีเสมือนว่าเรานั้นได้ทำลายความรู้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการที่5อันนันวุกูฟะอาลาฮะกีกอตินมาฮะศอลฟีฮิมินัสซุอูบะมาฟีฮิ เพราะอะไรพี่น้องข้อที่5เพราะเนื่องจากว่าการที่เราจะยึดจุดยืนหนึ่งจุดยืนใด มันเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นไม่ได้ทำหน้าที่ในการพิพากษาในการตัดสิน หากเราไม่ได้ทำหน้าที่ ดังนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากในการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับในสิ่งที่เรานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีมา ให้เรานั้นระมัดระวังตัวของเรา มองในแง่บวกต่อบรรดาสาวกและก็พี่น้องของเรา และให้เรายึดหลักเดิม ว่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรรเสริญในอัลกุรอานและในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลักเดิมหมายถึงอะไรพี่น้อง ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าพี่น้องของเราที่เป็นมุสลิมหยิบยื่นอาหารให้แก่เราเนี่ย ให้เรารับประทานอาหารพี่น้อง หมายถึงว่าอะไรถ้าหากว่าเราไปสอบบอกว่าอาหารของคุณเนี่ยไม่ฮาลาล มันจะทำให้อะไร ทำให้เรานั้นมองในแง่ลบ เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าพี่น้องของเรา ให้อาหารของเรา เราจะต้อง มีน้ำใจ เมื่อเวลาพี่น้องของเรา ถูกพาดพิงในสิ่งที่ไม่ดีและทำให้ บุคคลเหล่านั้นถึงขั้นตกศาสนา ให้เรายึดหลักเดิมนั่นก็คือเดิมทีเขาเป็นมุสลิม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกฎเกณฑ์นี้ เป็นกฎเกณฑ์ที่เรานั้นจะต้องใช้ไม่ใช่แค่เพียงมุสลิมอย่างเดียว แต่ผู้นำอาหรับเช่นเดียวกัน ให้เรายึดหลักเดิมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยข่าวมากมาย ที่ผู้นำอาหรับ ที่อีกฟากหนึ่งพยายามที่จะทิ่มแทงมองว่าชาติอาหรับไปเอี่ยวกับยิวบ้างไปเอี่ยวกับ กฎต่างๆบ้างที่เป็นเขาเรียกว่าตอกูตบ้าง ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เรายึดหลักเดิมเหมือนกับการที่เราไปยึดหลักบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเป็นบุคคลที่ดี และการที่เราจะไปตัดสินตัวบุคคลเป็นสิ่งที่อันตรายมากเป็นสิ่งที่ยากมาก แม้กระทั่งบรรดาผู้ที่พิพากษาจะต้องมีหลักฐานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะต้องมีการไกล่เกลี่ยจะต้องมีการอุทธรณ์กันเกิดขึ้น การที่เราชี้แจงการกระทำคำพูดเนี่ยถือว่าปลอดภัยที่สุดว่าการกระทำนี้เป็นสิ่งที่ผิดการกระทำนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้เราหลีกห่างออกห่าง แต่การที่เราจะไปตัดสินตัวบุคคลเนี่ยอันตรายมากเพราะมันจะมีเขาเรียกว่าข้อห้ามหลายอย่างบางครั้งเขาอาจจะถูกอะไรอนุโลมอันเนื่องมาจากความไม่รู้เหมือนกับการที่เราได้บอกว่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาจจะได้รับการอนุโลมก็ได้อันเนื่องมาจากการวินิจฉัยของพวกเขา เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนมุสลิมเขาอาจจะได้รับการอนุโลมก็ได้อันเนื่องมาจากการถูกบังคับอิลลามันอุกริฮะวะกอลบุฮุมุตมาอินนุนบินอีมาน หลายต่อหลายเหตุการณ์พี่น้องหลายต่อหลายการตีความที่เขาเรียกว่าเป็นการตีความที่อยู่ในแง่บวกในหลักการศาสนา บางคนเขาอาจจะกระทำอันเนื่องมาจากความผิดพลาดอันเนื่องมาจากความไม่รู้ก็ได้เพราะความไม่รู้เนี่ยอาจจะได้รับการอนุโลม ดังนั้นให้เรา ใช้หลักเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา และประการสุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ให้เรานึกถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สืบความรู้ของเหล่าบรรดาความรู้ต่างๆทั้งหมดจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความรู้ที่เราเรียนณขณะนี้ ความรู้ที่เราได้รับณขณะนี้มันเป็นความรู้ ที่เหล่าบรรดาสาวกได้รับผลานิสงส์ ได้รับผลบุญใครที่ช่วยเหลือความรู้ของท่านนบี ใครที่ช่วยเหลือและเผยแพร่ เขาก็จะได้รับผลบุญ เหมือนกับ บรรดานักวิชาการมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขามองว่าทำไมบรรดาซะลัฟเนี่ยประเสริฐกว่าคนในยุคนี้เพราะเนื่องจากว่าพวกเขาได้เสียสละเอาความรู้จากท่านนบีและถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นและใครก็ตามที่ได้รับความรู้จากบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ผลบุญความดีงามมันก็จะกลับไปไหลริน ไปสู่บรรดาคนในยุคแรก และเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พรุ่งนี้ก็จะมีการจัดงานของมัสยิด หนึ่งในสิ่งที่เรานั้นเป็นตัวกระตุ้นเหมือนที่เรานั้นศึกษาบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องว่าทำไมบรรดาซอฮาบะห์มีความประเสริฐอันเนื่องมาจากว่าพวกเขาได้เสียสละ นำความรู้ของท่านนบีเนี่ยถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นและคนที่ได้รับความรู้เขาก็จะได้รับก็เรียกว่าพลานิสงส์ความดีงาม แก่บุคคลที่เสียสละ และใครที่เสียสละพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในวันนี้เขาอาจจะเสียสละ10 บาท20 บาท100 บาท ทรัพย์สินของเขาเนี่ย เอาไปสอน คนที่ไม่รู้อัลกุรอานเลย คนที่อ่านอัลกุรอานไม่ได้เลยคนที่อ่านฟาติฮะห์ไม่ได้เลย และลูกหลานของเราเมื่อเวลาได้อัลกุรอานพี่น้องเขาอัลกุรอานเหล่านั้นเขาเอาการอ่านอัลกุรอานเหล่านั้นเอาไปใช้ในการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลาคิดดูความดีงามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็จะไหลรินสู่คนที่เสียสละ เช่นบรรดาซอฮาบะห์ที่พวกเขาเสียสละความรู้ของท่านนบีและถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นและเราได้รับประโยชน์ความดีงามเหล่านี้มันก็จะไหลรินกับคนที่เสียสละในยุคต้นนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม